วันนี้ต้องกินแบบที่แบบ
ต้องกินสวย
กิน
เรากิน
เรียบร้อยทำอะไรทำอะไร
ทำเล็ก
ดูหน้าเลยมองเลย
อาหารว่างอาหารว่าง
ดูกันกินแบบ
รอแป๊บหนึ่งรอซ่อม
ไม่ให้อวด
นี่ คน วันนี้เรามากินพิซซ่า
ที่ไหน
ที่โรบินสันบุรีรัมย์นะครับผม และเวทีต่อไปเราจะกำลังจะไปถนนข้าวเหนียวกันนะครับ ข้าวเหนียวเองสวัสดีจ้าข้าวเหนียว พรุ่งนี้มาดูครูไหม ที่ถนนข้าวเหนียวมาดูนะชื่อหนูเลย หกโมงเย็นนะลูก
ออโต้ไลท์เหรอ
เจอกัน เจอกันถนนข้าวเหนียวนะ
พี่จังเอากระเป๋า
สวัสดีครับพี่วะสวัสดีครับ เอาใกล้ๆกันมาดูนะครับผม พรุ่งนี้สี่โมงที่เซ็นทรัลขอนแก่น แล้วก็หกโมงเย็นถนนข้าวเหนียว นะครับ พี่มอสเราแสดงเสร็จแล้วเราก็นั่งเล่นอยู่ในงานสักแป๊บก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไปเลย
ไลฟ์
อ่าเดี๋ยวเรามีนั่งเล่นอยู่ในงานด้วยครับเล่นคลื่นมนุษย์ก่อน ใช่ไหม เราจะเล่นคลื่นมนุษย์ก่อน คิดถึงมากคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกัน
อย่าโมโหหิวค่ะ
เจอกันขอนแก่น พรุ่งนี้ บอกแม่จอยพามาด้วยนะ เอาอยู่บ้านต้นดี ใช่ครับ ขอปะแป้งได้ไหม ได้ขอแสดงเสร็จเสร็จก่อนแล้วค่อยเดินมาปะแป้งผมนะครับ แสดงบนเวทีเสร็จก่อนแล้วค่อยมาปะแป้งนะ เจ้าดื้อเจมินไปไหนเจ้าดื้อเจมินอยู่นี่
โอ้กำลังเคี้ยวเลย
กินไก่อย่างอร่อยอร่อย ทุกคนเราก็อยากกินบ้าง
ขอจานช้อนส้อมด้วยนะคะ ขอไส้กรอกชีส
ทางนู้นนะไม่ได้แค่ช้อน
เอาเยี่ยนไว้ฝั่งนี้นะ
ไม่ได้เลยเลย
ฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
อยากกินไก่
พรุ่งนี้เจอกันนะลูก ข้าวเหนียว
ใครสั่งใครมีใครไม่เอาปูอัดพิซซ่า
ให้น้องกินไปก่อนก็ได้ไปเหมือนพระป่าป่า
คน
ป่าป่าสั่ง
ซีฟู้ดเบคอน
ฝั่งโน้นครับ
หนูหยิบเลยใช่ไหมแล้วหนูก็ส่งมาฮะลูก
ไก่
เฮ้ยโมโหอะไร
พี่ฟูสวัสดีครับใช่ปะ ใช่ไหมใครวะ มองไม่เห็น ฟาลุก
เร็วมากนะเรา
ผู้เชี่ยวชาญสอนมาเดี๋ยวช่วย
พรุ่งนี้พี่สบอมได้กลับบ้านเกิดแล้ว
เก่งมาก
ใช่กลับบ้านเกิดแล้ว
แล้วใส่ก็จะหาย
กลับไปทำงานครับผม
หน้าหมดเลย
เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมาก
เมื่อสามปีที่แล้วเรายังเป็น
บอกแล้วอย่าให้โป
หนุ่มน้อยอยู่เลย
ลงมาเล่น
อยากได้ชิ้นเนี้ยได้ปะ
หนุ่มน้อยเล่นสงกรานต์
อ้าว
พี่โบเอาอะไรนะ
อ๋อ
ไก่เอาเอาเอาไก่เหรอ
double tap อันนี้นะ
อยากได้ช้อนอ่ะ
ไม่ใช่แชมป์หรอก
อ้าว
เลย
กำลังจะหยิบ
ไม่เป็นไร
เพิ่งขึ้นเหนือมาอ๋อไม่เป็นไรครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราไปหาใหม่
ให้พี่กินด้วยนะฝากด้วย
หนูเกิดอุบัติเหตุเอ้า หายไปๆนะครับผม รักษาตัวด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครูบอมมาหาหนูไหม
โอ้หนูไม่
หนูต้องมาหาครูลูกรอบนี้ครูไปหาหนูไม่ได้ ครูทำงานทำงานเสร็จแล้วก็แสดงเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปอุดรต่อเลย
ดูสเตฟานมา
แต่คืนนี้ไปนอน ขอนแก่น
หน้า
นอนที่
แบบ
ไปถึงแบบว่าหกทุ่มอะไรประมาณนั้น
สายตาแรงมากเมื่อกี้
<laughs> หิวเลยครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับปืนฉีดน้ำนะครับ จำครับผม เราเจอที่กทมนะได้เลยครับผมโอเคเลย โอ้ขอบคุณครับ
คุณไนท์กินดีๆหน่อยคุณไนท์
เอายังไม่ได้ช้อนเลยอ่ะ
ตะวันหิวปะ หิวปะ
โตยังไม่ได้ช้อนเลยอ่ะ
พี่กี้ดูน้อง
ยังไม่ได้จานช้อน
มอสมอส
ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่
แตงโมแตงโม อ๋อมะพร้าว
มะพร้าวไอพี
มะน้ำมะพร้าวใคร
เราจะไปหาเธอ มาเลยครับผม
เอ้ยพี่
มะพร้าว
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำเยอะปะเนี่ยมะพร้าวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับรอบหน้าค่อยมาเจอกันก็ได้ ไม่ยก
ทิ้งได้ปะ
ขอบคุณครับผม
พิซซ่าหน้าโล่ง
ทุกคนงั้นขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันครับ
มีทั้งกระติก
เจอกันขอนแก่นพรุ่งนี้